สบายดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงแรมละอองดาวโฮเทลนะครับ อยู่กลางเมืองเวียงจันทน์นะครับ เป็นคืนแรกที่ได้พักผ่อนนะครับ มื้ออื่นก็สิได้เดินทางไปหลวงพระบางหนองเขียวนะครับ อ่าครับ มื้อนี้ก็ได้เดินทางนะครับ กับทีมงานและกลับมาที่อ่าอ่าเวียงจันทน์เนาะนะครับ ทางไกด์ลาวก็ได้พาทีมงานพวกผมนะครับ ไป แลกเงินนะครับใช้การแลกเปลี่ยนกับอ่าของ ของไอ้ธนาคารของประเทศลาวเลยนะครับผมอ่ามื้อนี้นะครับก็เลยอยากให้พี่น้องมาเบิ่งว่า อ่าอัตราเรทการแลกเปลี่ยนจักบาทครับผมอ่าร่ำรวยปานใดเนาะอยากให้เบิ่งประมาณนี้แหละนะครับ ผมก็ได้ใส่ซื้อน้ำดื่มสักหน่อยนึงครับผม ตอนนี้ก็จักสิเหลือจักจักล้านเนาะอ่า นี่ครับมื้อนี้ผมได้แลกอัตราแลกเปลี่ยนเท่ากับดังนี้นะครับผมก็คืออัตราแลกเปลี่ยนนะครับอ่าสี่ สี่ร้อยหกสิบสองจุดเก้าเก้ากีบนะครับต่อหนึ่งบาทนะครับสี่ร้อยหกสิบสองจุดเก้าเก้ากีบต่อหนึ่งบาทนะครับ ผมใช้เงินนะครับเงินไทยเงินบาทนะครับแลกไปอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมมื้อนี้ผมเลยรวยเลยครับผมผมได้เงินกีบมาเป็นจำนวนเงินแลกออกมาหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน สี่ร้อย เจ็ดสิบ ห้ากีบนะครับผม อ่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับอ่าเงินกีบของประเทศลาวหน้าตาเป็นยังไงแน่นะครับผมอันนี้น่าจะเป็น อ่าแบงค์ที่ใหญ่สุดของเมืองลาวนะครับก็คือเงินหนึ่งแสน หนึ่งแสนกีบนะครับที่เป็นสีแบบนี้นะครับสีเขียวๆนะครับผมแล้วก็มีท่านไก่สอนพรหมวิหารนะครับเป็นรูปอยู่จังซี่เนาะนะครับนี่คือหนึ่งแสนนะครับผมรวยหลายครับผมอยู่เมืองลาวครับนี่สิบเอ็ดนะครับก็คือหนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบ นะครับอยู่นี่นะครับผมแล้วก็ เงินอ่าเงินผมจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ สองหมื่น สองหมื่นกีบนะครับที่เป็นสีแดงแบบนี้นะครับผมอันนี้ผมมีสี่หมื่นนะครับแล้วก็น้อยลงมาก็สิเป็น อ่าห้าพัน นะครับตัวนี้เป็นห้าพันนะครับนะครับสองหมื่นห้าพัน นี่ห้าพันกีบ แล้วก็สิมีสองพันกีบคือตัวนี้ นะครับแลกมาแล้วแล้วก็อันน้อยสุดที่ผมมีก็คือ หนึ่งพัน กีบคือตัวนี้นะครับแล้วก็อยู่เมืองลาวเพิ่นสิมีน้อยกว่านี้อีกเด้ครับพี่น้องก็สิมีห้าร้อยกีบเอาครับผมใครอยากมาเที่ยว เมืองเวียงจันทน์อยากมาเที่ยวเมืองลาวก็ยินดีต้อนรับนะครับรับต้อนครับตัวนี้ก็เพิ่นเปิดประเทศแล้วนะครับซอยให้พี่น้อง ได้มาจับใจใช้สอยเนาะมาใช้เงิน มาใช้เงินกีบนะครับผมอ่าให้เงินได้หมุนสะพัดซอยพี่น้องชาวลาวนะครับในช่วงก่อนอันนี้เพิ่นก็เงินเพิ่นเงินเงินกีบเพิ่นไอ้อ่อนโตเนาะครับเนาะเฮ็ดให้มีปัญหาในประเทศตัวนี้ก็ถือว่าคนไทยก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องมาซอยนะครับจับใจใส่สอยนะครับอ่ะโอเคครับ เอาสำนี้เนาะครับผมคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นผมสิได้เดินทางไปหลวงพระบางติดตามนะครับขอบคุณครับสบายดี